เงินประกันสังคม 750 บาทถูกหักแล้วไปอยู่ไหน เคยสงสัยกันไหมคะว่าเงินที่ถูกหักทุกเดือนเนี่ยนำไปใช้ทำอะไรบ้าง มนุษย์เงินเดือนที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ แต่ละเดือนก็จะถูกหัก 5% หรือ 750 บาทของเงินเดือนค่ะ เพราะว่าเราคิดจากฐานเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท เงินที่ถูกหักไปนี้นะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรก 1.5% หรือ 225 บาทนะคะ จะดูแลเรื่องความเจ็บป่วย ทุพพลภาพ คลอดบุตร แล้วก็เสียชีวิต ถ้าไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้คืน ส่วนที่ 2 0.5% หรือ 75 บาท จะสำรองกรณีว่างงานหรือว่าถูกเลิกจ้าง เราก็จะได้รับเงินชดเชยมาใช้ในช่วงที่เราหางานใหม่นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้คืน ส่วนที่ 3 3%หรือว่า 450 บาท จะเป็นเงินสงเคราะห์บุตร และก็เงินออมยามเกษียณ เราจะได้รับคืนในรูปแบบของบำเหน็จหรือว่าบำนาญเมื่ออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะคะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการจ่ายเงินสมทบ ถ้าสมทบมาตั้งแต่ 180 เดือนขึ้นไป ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำนาญชราภาพค่ะ เห็นไหมคะว่าเงินประกันสังคมที่ถูกหักไปนั้นไม่ได้เปล่าประโยชน์เลยนะคะ แถมยังนำมาหักลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย